คอมเมนต์นะคะทำคอนเทนต์ยังไงให้จึ้งและนำเสนอยังไงดีคะให้คนสนใจแล้วก็ติดตามคิดบ่ออกนะคะเดี๋ยวแอมแนะนำแบบนี้นะคะคือคอนเทนต์อ่ะมันมักจะเป็นเรื่องเดิมๆเสมอทุกคนฟังให้ดีนะเธอนึกออกปะมันแทบไม่ได้แตกต่างกันแต่มันจะแตกต่างกันที่วิธีการนำเสนอค่ะแอมยกตัวอย่างสมมติว่าคุณทำคอนเทนต์ทอดไข่เจียวใครๆก็สามารถทำทอดไข่เจียวได้แน่นอนถูกปะมันไม่ได้ยากอะไรมากอย่างเงี้ยเนาะแต่มันก็จะมีคนที่แบบใส่ความ advance ลงไปในการทอดไข่เจียวเช่นอธิบายละเอียดกว่าทำลึกกว่าหรือแบบวันนี้ลองทอดไข่เจียวทอดไข่เจียว7สีสีผสมอาหารลงไปในไข่เจียวแล้วให้มีสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแดงอย่างเงี้ยก็คือมันมีการเติมความ advance บางอย่างเรียกสิ่งว่าเติมกะปิน้ำปลาลงไปในคอนเทนต์ของคุณให้มันไม่แฟลตให้มันไม่บางในยุคที่แบบใครๆก็เป็น content creator แล้วคอนเทนต์มันเยอะมากมีแต่คนทำคอนเทนต์เต็มไปหมดยุคนี้ถ้าคุณหาจุดที่มันแบบปังกว่าโดดเด่นกว่าไม่ได้คุณจะตกกลับมาที่วิว500วิว700ค่ะมันจะเป็นแบบนี้เลยแต่ถ้าคุณลองทำตามแอมคุณลองกลับไปทำตามเด็กผสมอาหารก็ได้ผสมไข่เจียวอะแล้วคุณลองทำเลย7สีอะคุณทำทอดมาแอมว่าคลิปเนี้ย10 มีล้านวิวเลยเพราะมันไม่เหมือนคนอื่นมันโดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนใครมันเด้งดึงขึ้นมาในขณะที่ทุกคนอะไปอีเวนต์แล้วก็ใส่เสื้อขาวเหมือนกันหมดคนเดียวที่ใส่เสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อเขียวขึ้นมาก็จะเห็นคนเหล่านั้นก่อนเลยเพราะว่าเขาโดดเด่นกว่าการทำคอนเทนต์ก็เหมือนกันซึ่งแอมก็แนะนำเธอไป F เล่มนี้ก็ได้100ไอเดียคอนเทนต์วิดีโอสั้นของฉันมันจะมีไอเดียคอนเทนต์ให้เธอเนี่ย100ไอเดียวิธีการใช้งานง่ายมากเธอก็หลับตาเลยจ้ะแล้วเธอก็เปิดมาปุ๊บแล้วเธอก็หาดูอ่ะอย่างเงี้ย เธอลองเปิดมานะเธอดูนะเช่นอย่างด้านนี้บอกว่า คลิปนะที่ทำบางสิ่งบางอย่างนะเป็นครั้งแรกก็จะเขียนวิธีการเอาไว้ว่าอ่ะลองทำบางสิ่งเป็นครั้งแรกนะให้คนได้ร่วมรุ้นไปกับเราเช่นลองขับเรือเป็นครั้งแรกลองไปเที่ยวบาร์โฮสครั้งแรกเธออาจจะบอกว่าลองทอดไข่ตัวเองเป็นครั้งแรกแต่เธอจะทำแบบที่ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดทำเท่านั้นอย่างเงี้ยคนมันก็จะแบบมันจะเป็นยังไงวะเธอนึกออกไหมก็สามารถมีไอเดียได้เป็นร้อยไอเดียนี้นะคะคือหนังสือเล่มนี้คือดี ไปอ่านรีวิวในตะกร้ายังไม่ต้องเชื่อฉันกดไปอ่านรีวิวเอาแล้วไปดูซิว่าคนอื่นเขาว่ายังไงแล้วค่อย F จ้ะ ซื้อ